สวัสดีครับ สบายดี มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวกีตาร์คนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมก็มีประเด็นมาเว้าอีกแล้วครับพี่น้อง มีประเด็นหยัง หลังจากที่บ่าวกีตาร์ได้เลิกงานนะครับพี่น้อง ค้ำลำยงลำไยนะครับ ช่วงนี้ก็มาอยู่สวนลำไยก็มาค้ำลำไยนะครับพี่น้อง แต่งก้งแต่งกิ่งลำไยนะครับพี่น้อง หลังจากที่พักเหนื่อยนะครับพี่น้อง บ่าวกีตาร์ก็ได้เลื่อนไปเห็นช่องของเขมรนะครับพี่น้อง ที่ติ๊กต็อกเขมรเอาลงนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้ทั้งโซเชียลนี่ตะลึงนะครับพี่น้อง กับชาวเขมร ชาวเขมรโคตรเซ็งนะครับพี่น้อง หลังจากที่รัฐบาลปล่อยให้เด็กกับหมามานั่งขอทางนะครับพี่น้อง ปล่อยให้เด็กเขมรหรือว่ากับหมานะครับพี่น้อง หมาสองตัวนะครับพี่น้อง มานั่งขอทาน ปล่อยให้เด็กบังคับหมาขอทานเนาะครับพี่น้อง ชาวเขมรถึงกับเซ็งเนาะครับพี่น้อง ชาวเขมรถึงกับรับไม่ได้นะครับพี่น้อง หลังจากที่ชาวโซเชียลได้แห่คอมเมนต์โจมตีนะครับพี่น้อง ปล่อยให้เด็กบังคับหมาสองตัวขอทานนะครับพี่น้อง อันนี้คือสิบ่ได้เคลมเมืองไทยแล้วนะครับพี่น้อง ถ้าว่าเมืองไทยบ่มีแน่นอนแบบนี้เนาะครับพี่น้อง ขนาดตอนนี้เมืองไทยก็ยังเพิ่นตรวจทุกตารางนิ้วนะครับพี่น้อง บ่ให้มีขอทาน หรือว่าขอทานต่างชาติ หรือว่าขอทานประเทศเพื่อนบ้านนะครับพี่น้อง ที่มักเข้ามาขอทานนะครับพี่น้อง อย่างประเทศจีน ประเทศกัมพูชา หรือว่าแคมโบเดียนะครับพี่น้อง หรือว่าเขมรนี่แหละครับพี่น้อง มักเข้ามาขอทาน แก๊งขอทานอยู่ในประเทศไทยนะครับพี่น้อง แต่ว่ามีเด็กน้อยนะครับพี่น้อง ชาวเขมรไม่พอใจรัฐบาลนะครับพี่น้อง ปล่อยให้เด็กกับหมาสองตัวนะครับพี่น้อง มาขอทานอยู่ในงานวันลอยกระทงนะครับพี่น้อง ปล่อยให้ชาวโลกนี่ตะลึงนะครับพี่น้อง โอ้โห เขมรมาถึงขนาดนี้ ไหนบอกว่าประเทศตัวเองพัฒนา ไหนบอกว่าประเทศตัวเองนี่เป็นต้นกำเนิดของวันลอยกระทง ขนาดอยู่ในคลิปนะครับพี่น้อง หลังจากวันลอยกระทงจบลงแล้วนะครับพี่น้อง ก็เฮ็ดให้ขยงขยะอีหยังเต็มหมดนะครับพี่น้อง คือกับประเทศลาวคือกันนะครับพี่น้อง หรือว่าบุญธาตุหลวงของลาวเฮานะครับพี่น้อง บ่เคยเบิ่งแบบอย่างประเทศไทยนะครับพี่น้อง บ่เคยเบิ่งแบบอย่างประเทศที่เขาเจริญแล้วนะครับ เขาเฮ็ดจั่งใด เขาควรเฮ็ดจั่งใดในการที่ว่าเก็บขยะ เก็บขี้เหงื่อเนาะครับพี่น้อง เบิ่งประเทศเพิ่นตัวอย่างเนาะครับพี่น้อง หลังจากที่เพิ่น ขนาดแม่น้ำเพิ่น เพิ่นยังเอารถมาตักกระทงขึ้นเนาะครับพี่น้อง หรือว่าหลังจากที่เพิ่นลอยกระทงแล้วแล้ว เพิ่นก็เอารถ แมคโครหรือว่ารถตักขยะมาตักขึ้นจากแม่น้ำนะครับ นี่ดูคนไทย ดูประเทศไทยว่าเขาทำกันยังไง แต่ว่าประเทศลาวหรือว่าคนลาวเรานะครับพี่น้อง ถิ่มชะทรายเต็มพื้นที่ธาตุหลวงเนาะครับพี่น้อง บ่อายประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นน่ะบ่ บ่อายคนต่างชาติ บ่อายฝรั่งฝรั่งที่เขาไปเที่ยวไปเล่นเนาะครับพี่น้อง ปานนั้นบอกว่าประเทศตัวเองนี่พัฒนาแล้วเนาะครับพี่น้อง ไปไกลแล้ว มนุษย์ถ้ำบอก มีตึกสูง มีเซเว่นหลายสาขา มีห้างดังๆ เนาะครับพี่น้อง ห้างสวยๆ งามๆ นะครับพี่น้อง นี่ก็คือ อย่าเฮียนเอาแบบอย่างประเทศเขมรเนาะครับพี่น้อง หลังจากงานลอยกระทงสิ้นสุดลง เต็มไปด้วยขี้เหงื่อเนาะครับพี่น้อง ย่างวนไปวนมาบ่สนเนาะครับ คนเขมร บ่มีไผดูแลขยงขยะ แม้แต่ตาเห็นก็ยังไม่พากันเก็บเนาะครับพี่น้อง บ่พากันเก็บขยงขยะอีหยังเลย เข้าเรื่องเลยเนาะครับพี่น้อง มาถึงเด็กคนนี้เนาะครับพี่น้อง รัฐบาลปล่อยให้เด็กกับหมาสองคนมานั่งขอทาน โดยที่เด็กคนนี้เนาะครับพี่น้อง ได้บังคับหมาสองตัวให้นั่งขอทานกับเด็กคนนี้นะครับพี่น้อง ทำให้ชาวโลกหรือว่าคนต่างชาติเข้ามาติชมนะครับ เข้ามาติคนเขมร ชาวเขมรถึงกับร้องโอย ถึงกับเซ็งนะครับพี่น้อง บอกว่าไม่น่าเกิดขึ้นในกรณีแบบนี้เนาะครับพี่น้อง หลังจากที่หนุ่มเขมรคนนี้ก็เหมือนกันนะครับพี่น้อง บ่ไปดูแลเนาะครับพี่น้อง คือบ่ไปดูแลเด็กบ้านตัวเองเนาะครับพี่น้อง เอาเวลาไปดูแลประชากรบ้านตัวเองเนาะครับพี่น้อง หรือว่าหมาสองตัวที่มานั่งขอทานเนาะครับพี่น้อง ควรไปบอกรัฐบาลเนาะครับ ให้มาจัดการเนาะครับพี่น้อง หรือว่าให้มาเอาเด็กกับหมาคนนี้ไปไว้ก่อนนะครับพี่น้อง บ่ให้มานั่งขอทานแบบนี้ ชาวโลกถึงกับเห็นแล้วก็อดสงสารหมาสองตัวนะครับพี่น้อง หรือกับเด็กคนนี้ถูกพ่อแม่ให้มานั่งขอทานในกลางงานนะครับพี่น้อง หรือว่าในถนนที่ว่างานลอยกระทงอยู่ประเทศเขมรนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ อันนี้บ่ได้เคลมนะครับพี่น้อง บ่ได้เคลมไทยเด้อ อันนี้นะ อันนี้เขมรจัดขึ้นมาเองนะครับ บังคับน้องหมาขอทานนี่เนาะครับพี่น้อง ชาวเขมรรับไม่ได้ คอมเมนต์แตกเนาะครับพี่น้อง ทัวร์ลงคนเขมรเป็นอย่างมากเนาะครับพี่น้อง หลังจากที่คลิปนี้ได้เผยแผ่ออกไป เฮ็ดให้คนเขมรนี่อับอายขี้หน้าหมดเนาะครับพี่น้อง ถึงกับคอมเมนต์แบบ โอ้โห รัวเลยเนาะครับพี่น้อง พากันติเด็กคนนี้กับน้องหมาคนนี้เนาะครับพี่น้อง เอาแล้ว หนุ่มปากดีปากแจ๋วไปอยู่ไหนถึงไม่เห็นคลิปนี้ ถึงปล่อยให้เด็กออกมานั่งขอทาน ปล่อยให้เด็กบังคับหมาขอทาน ทำไมไม่ไปจัดการเนาะครับพี่น้อง ยังมาปากดีกับคนไทย ยังมาปากดีกับประเทศไทยอีกเนาะครับพี่น้อง หลังจากที่เห็นหลายๆคลิปที่ผ่านมาก็ โอ้โห คนเขมรบอกว่าต้นฉบับมาจากประเทศเขมรเอง ลอยกระทงนะครับพี่น้อง ยังกล้าเว้า บอกว่าถ้าไม่มีหลักฐานไม่ต้องมาพูดนะครับพี่น้อง หนุ่มเขมรคนนี้บอกว่ามันจะไม่มีหลักฐานได้ยังไงเนาะครับพี่น้อง ต้นกำเนิดก็มาจากประเทศไทยเนาะครับพี่น้อง งานลอยกระทงนะครับ ประเพณีลอยกระทงก็มาจากประเทศไทย แต่หนุ่มเขมรคนนี้บอกว่าต้นกำเนิดมาจากประเทศเขมร เอาแล้วครับพี่น้อง คนเพิ่งอายุเพิ่งจะเกิด แต่ว่ารู้ต้นกำเนิด รู้สาเหตุว่ามาจากไหนเนาะครับพี่น้อง อันนี้บ่าวกีตาร์บ่เห็นดีนำเนาะกับหนุ่มเขมรคนนี้ มีหยังก็บอกให้ไปเบิ่งแต่กำแพงวัดเนาะครับพี่น้อง ที่เพิ่นจารึกไว้ มีอีหยังกะไปจารึกไว้ในกำแพงวัด มันมีอีหยังนักหนาในกำแพงวัดนะเนาะครับพี่น้อง เห็นเขาเฮ็ดหยังกะเคลมของเขา ก๊อปของเขา ไปจารึกไว้อยู่ในกำแพงวัดเนาะครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นมวยไทย บ่ว่าสิเป็นหมูเด้ง อีหยังก็เคลมของไทยไป แล้วก็ไปจารึกไว้ในกำแพงวัดนะครับพี่น้อง เพื่อว่าเป็นหลักฐาน เวลาคนไทยเว้าไปแล้วก็เอากำแพงวัดมาอ้างว่าจารึกไว้ในกำแพงวัดเนาะครับพี่น้อง โอ้โห หนุ่มเขมรคนนี้ปากดีปากแจ๋วมากครับพี่น้อง รับบ่ได้จริงๆเนาะครับพี่น้อง ขนาดชาวโลกเขายังรู้ว่าประเทศเขมร ประเทศกัมพูชานี่ อันดับ 1 ในการก๊อปปี้ ในการเคลมของคนอื่นเนาะครับพี่น้อง ขนาดยูเนสโกเขายังจะถอดออกจากมรดกโลกแล้วนะครับพี่น้อง ยังบ่รู้ตัวเนาะครับ นี่แหละครับพี่น้อง คนชอบเคลมคนอื่นเนาะครับ ผลกรรมกำลังจะมาถึงนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวกีตาร์แหน่เด้อครับพี่น้อง ฝากถึงชาวเขมรที่ว่าโคตรเซ็งเนาะ ที่เห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งบังคับหมาให้นั่งขอทานนำนะครับพี่น้อง ชาวต่างชาติยังอึ้งนะครับพี่น้อง